เครื่องวัดแอลกอฮอล์300 บาท มีพกติดตัวไว้ดียังไงครับ เดี๋ยวไปฟังคุณหมอ
ถ้าจะไปขับรถเจอด่านเนี่ยต้องไม่เกิน 50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นตอนนี้ที่เห็นตำรวจตั้งด่านต่างๆ ก็คือจะใช้เครื่องเป่าแบบเป่าแล้วก็เทียบว่ามีแอลกอฮอล์กี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ในในในลมหายใจนะครับ
เบียร์แค่หนึ่งกระป๋องนี่ ถ้าเป่าแอลกอฮอล์นี่น่าจะขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เออก็ปกติจะขึ้นประมาณ 15 20 30เนี่ยประมาณ 50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ผิดกฎหมายแล้ว
ผิดกฎหมาย อ่า
คนกินสักสองกระป๋องสามกระป๋องนี่ก็มีโอกาสเกินนะ
เรียบร้อย ควรนั่งพัก
คนนั่งพัก
ควรนั่งพักนานแค่ไหน
เออเอาง่ายๆครับหนึ่งชั่วโมงลดไปได้สิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับต้องพยายามดื่มน้ำช่วยนะครับ เพื่อให้มันขับออกทางปัสสาวะเราอยากให้ร้านค้าทั่วไปเนี่ยมีเครื่องเนี่ยเพื่อประเมินเบื้องต้นว่าเขามีประมาณเท่าไหร่
ครับ อืม ครับ ครับ
ถ้าเกินจากตามกฎหมายก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปขับรถให้นั่งพักเลยอะไรต่างให้ร้านช่วยกันช่วยกันเพื่อลดปัญหาอุบัติเหตุด้วย
ครับ อันนี้เหมาะสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารนะครับถ้าใช้ครับ แต่ราคาสูงหน่อยราคาประมาณ 3,500ใช้หลอดครับหลอดธรรมดาครับมาตัดเสียบไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องโอเคถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับ แสดงว่าเครื่องพร้อมทำงานแล้วเราก็เป่าเลยครับ เป่าจนเต็มขีดครับ ศูนย์แอลกอฮอล์นะครับ ดื่มไม่ขับ ขับไม่ดื่มกลับบ้านปลอดภัยครับ